สวัสดีค่ะ ย้อนแสง วันนี้ จะพาไปดู กรีนเฮาส์นะคะ หรือ växthus ที่แฟนทำให้ เป็นแบบ DIY นะคะ คือประยุกต์เอาจาก กิ่งไม้ แล้วก็แผ่นพลาสติกก่อสร้างนะคะ ราคาไม่แพง เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะเคยลงไปแล้วนะคะใน ไอ พี หนึ่ง แต่นี่เสร็จแล้วนะคะ กว้างน่าจะเมตรครึ่งได้นะ ความสูง น่าจะถึงสองเมตรนะคะ ส่วนความกว้างกว้าง ไอ้ความยาวน่าจะหกเมตร สอง สี่ หก น่าจะประมาณหกเมตร เอ่อระบบเปิดปิดนะคะ ใช้สาย <laughs> สายแบบนี้ เปิดได้นะคะ เปิดได้สาม สามทอด ร้อนนะคะ เข้าไปนี่ มีน้ำคงน้ำค้างเลย มันก็ไม่ถึงกับจะแน่นมากนะคะ มันก็มีรู เหมือนกัน แต่ใช้ชั่วคราวค่ะ ดีกว่าเอามะเขือเทศเอาพริกตากแดดนะคะ ข้างล่างเป็น ไฟเบอร์นะคะ เป็นผ้าไฟเบอร์สำหรับ ไม่ให้หญ้ามันขึ้นมา ทำชั่วคราวนะคะ แต่ก็ทำแน่นหนา มี เอ่อ มีเหล็กมีอะไรอยู่เหมือนกันนะ ตอกอย่างแน่นอยู่นะคะ ไม่ล้มไม่พังนะ ก็มีเหล็ก มี มันเป็นหินแกรนิตนะคะ หินหินแกรนิตเอามาทับอีกรอบนะ ประตูมันจะเป็นไม้แบบนี้นะคะ นี่เปิดได้แค่สองด้านนะคะ ตรงนี้ปิด เปิดสองด้าน เปิดด้านนี้กับด้านโน้น ทีนี้ก็ จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ ม้วนขึ้น นี่ม้วนขึ้นแบบนี้ ม้วนขึ้นนะคะ ม้วนขึ้น ม้วนขึ้นจนสุดแล้วก็วางข้างบนเหมือนฝั่งนี้อะค่ะ วันนี้จะขึ้นบ้านใหม่ให้ต้นไม้นะคะ จะเอาเข้าไปละ พวกที่จะเข้าไปอยู่ก็พวกนี้นะคะ ที่อยู่ข้างนอก กรีนเฮาส์ ไม่มีที่อยู่ พวกจรจัดนะคะ ไร้บ้าน <laughs> เยอะเลย บรรยากาศด้านใน สวยอยู่นะ คล้ายๆบ้านเศษไม้บ้านปีกไม้อะค่ะ แกก็จะลอกเปลือกออกทั้งหมดนะ จะบอกว่ามันจะได้ไม่ ไม่ผุง่ายอะค่ะ เหลือแต่แก่นมัน ก็ ก็น่ารักดีนะ แต่ร้อนนะคะ ร้อนมากข้างในเนี่ย อบ ก็ดีมันจะได้ไม่ตาย เหมือนมันเอียงเอียงไหมอ่ะ ใช่ไหม เหมือนมันเอียงนะ หรือเรา เออ ยังไง มือเราตรงอยู่นะ เอียงเอียงนิดๆค่ะ แต่ก็อย่าคิดอะไรมาก เพราะมันเป็น งาน ดี ไอ วาย เอาเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วนะ เนี่ยค่ะที่บอกว่ามัน มันจะปิดแบบ ไอ้นี่หน่อย มี มีตะขอเกาะสองข้าง แล้วม้วนขึ้นเอานะคะ เหมือนที่ตอนนั้นที่ถ่ายให้ดูอะ อันนี้ก็ม้วนลง แล้วก็ปิด ง่ายๆค่ะ ไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าที่ใช้ไม้ที่ซื้อก็คือ ไม้ที่อยู่ข้างล่างตัวนี้เนี่ย ไม้ตัวเนี้ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ พลาสติก แล้วก็ผ้าปูแค่เนี้ย ไม้กิ่งไม้พวกนี้ก็หาเองค่ะ แถวๆเนี้ยเยอะ